ขึ้นกูลงไม่ถูกอ่ะ
กูลงไม่เป็นเนี่ยแมว อ่ะจึงจัดจึงจัด
จากกทม
อืม
มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาว
ลองดูกันไงลองยากอะไรนี่ใช่ไหม
รูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง
ถ่ายทอดสดดิ ถ่ายทอดสด
ฮะ
ถ่ายทอดสด
เดี๋ยวเลย ลองมือลองไปจบไปสักเพลงถ่ายต้นมือล่ะล่ะ
แล้วมึงจะกูตุบตัวได้เจ็บแบบ
ผมลงมาเลยลงลงไหมอย่า
ดังทะเล
มึงลองไป
เรื่องนะอย่า
ที่
ลองไป
เรื่องนะ
คู่กับหาดทราย
นี่ก็เห็นไหมก็เปิดได้มึงนี่
ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้
โอ้ย
มีเพียงแค่ตัวฉัน
ตัวฉัน
เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม
รูปปั้น ที่ทนฝนแดดลม
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มา แต่ไม่มีความรัก
ที่เธอคอยกลับมา
ที่เธอคอยกลับมา น้ำก็จะพอ
จากโอ
จบ
ลองลอง
กู
ลอง
ท้อแล้วอยากอยู่แล้ว
เหลือเพียงตัวฉัน
เออ
และทิวสนบางบางที่อยู่ท่ามกลาง
อื
เกาะหนู
มก็แมว
เกาะแมว พระอภัยยังไม่มา
ยังไม่มา เออ
หมดแล้วกูดิ
พระอภัย
ยังไม่มา
อยู่ที่สมิลา
เพราะต้องอยู่อีกร้อยปี อยู่ร้อยปีพันปีหมื่นปี
จะอยู่ตรงนี้
อยู่เป็นตำนาน
ว่าโอ้โอ้โอ้ ว่า
ว้าว นั่งรอเธอ
นั่ง
บอลกูเลยมึงบอกมึงจับกูบอลทันทีเลย
อยู่ตรงนี้นานแสนนาน
มึงเอาอะไรของกู